เพื่อนสมาชิก The Best รุ่นที่ แปดสิบหก ที่น่ารักและมีความตั้งใจอย่างสูงในการฝึกอบรมพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีคำคำหนึ่งอยู่ในใจเสมอเวลา ผมต้องตัดสินใจสู้ชีวิต จงเดินก้าวนี้เพื่อก้าวต่อไป จงเดินก้าวนี้เพื่อก้าวต่อไป เพื่อนเพื่อนสมาชิกทราบไหมครับว่าคำพูดนี้ผมเกิดขึ้นตอนผมอายุเท่าไหร่ สิบเจ็ดครับ อายุสิบเจ็ด เดินอยู่บนทางที่มืดมนกับเพื่อนอีกสองคน หนึ่งในนั้นคือคุณอมรธรรมศักดิ์ เราไปทำอะไรกันที่ซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งแล้วก็มืดมนครับ ไปตามหาฝันครับ คือขณะนั้นมีดาราหญิงคนหนึ่งโด่งดังมากคุณสิริขวัญนันทสิริครับเราเป็นแฟนคลับเธอ สามคนพ่อหนุ่มน้อยอยากจะไปบ้านดาราสาวแสนสวยหลงทาง รู้สึกท้อแท้เหมือนกันว่าบ้านเธอหายากหาเย็นจังเลยนะ แล้วทันนั้นเองผมก็บอกเพื่อนๆว่า อย่าคิดมาก อย่ามองไปไกล มันจะมืดแค่ไหนช่างมัน ก้มมองที่ปลายเท้าของเราทั้งสองและบอกว่าจงเดินก้าวนี้เพื่อก้าวต่อไปจงเดินก้าวนี้เพื่อก้าวต่อไป และวันนั้นคืนนั้นเราก็ได้พบบ้านของคุณสิริขวัญจริงๆนะครับ จากประสบการณ์วันนั้นทำให้ผมรู้ว่า ก้าวแต่ละก้าวที่เราก้าวออกไปนั้นมันอาจจะไม่ได้ยาวมันอาจจะไม่ถึงจุดหมายภายในเวลาสั้น แต่เราจงย่นจุดหมายของเราให้สั้นลงมาเองครับเพราะเราเพียงแค่ต้องการอีกก้าวหนึ่งเท่านั้น อีกก้าวหนึ่งเท่านั้น สักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณได้เดินจากจากจุดเริ่มต้นมาไกลเพียงพอที่จะส่งกำลังใจว่าอีกไม่นานเราจะถึงจุดมุ่งหมาย ลูกศิษย์ The Best ที่รักทุกท่านครับ ท่านออกก้าวแล้วนะครับ สามวันนี้ผมถือว่าท่านก้าวไปแล้วสามก้าว ก้าวที่สี่ ท่านต้องก้าวเองโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงอยู่ข้างเวทีอีกต่อไป ก้าวที่ห้าก้าวที่หก ก้าวต่อต่อไปที่ท่านก้าว อาจจะสะดุดบ้าง อาจจะล้มบ้าง อาจจะก้าวไม่ได้ไกลอย่างที่คิดในก้าวนั้น แต่ขอให้คุณ จงก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เดินแล้วล้มไม่เป็นท่าดีกว่ายืนเต้ท่าอยู่กับที่ อย่ากลัวอย่าอาย อย่าท้อกับเวทีที่บางครั้งเราตกมาตาย ตกไปเถอะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ว่าพูดเก่งพูดดีแต่กำเนิด จบจากค่ายพาสอนมาก็ไม่ใช่พูดเก่งปลอมมาเป็นอาจารย์สอนคนได้ ผมก็ต้องยอมแบกหน้าขึ้นเวทีแล้วให้คนก็ตำหนิมากว่าเฮ้ยนี่เองฝึกพูดมาแล้วเหรอได้แค่นี้เองเหรออืม วันนี้ได้แค่นี้ใช่ แต่คุณอย่าหยุดดูผม คุณอย่าหยุดสังเกตผม คุณจงมองผมไปในวันข้างหน้าด้วย แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นี้แน่นอน ผมบอกไปแล้วว่าปลายทางข้างหน้าจะมืดมนไม่เป็นไรแต่ขอให้หัวใจเราสว่างไสว เราก็จะไปทุกที่ได้ ลูกศิษย์ที่รักครับ เวทีข้างหน้าคือครูที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ผม แสงธรรมเป็นเพียงแค่ทางผ่าน แสงธรรมอาจจะเป็นแค่จุดประกายให้คุณในหัวใจ แต่คุณต้องประคับประคองแสงเทียนแสงธรรมแสงแห่งความรู้ในใจคุณอย่าให้มันมืดดับระหว่างทาง ผมคงไม่ตามไปจุดแน่ อยากจุดใหม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่ นะอย่าให้มันดับประคับประคองไปเรื่อยๆแล้วสักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ ลูกศิษย์ที่รักครับ วันนี้ผมเห็นครูทุกท่านมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้น เห็นท่านพูดดีขึ้น ผมภูมิใจนะ อยากจะฝากนิดนึงครับ เรามาเรียนศิลปะการพูดเนี่ย เราไม่ได้มาเรียนแค่ฝึกการพูด คุณรู้ไหม เรากำลังเรียนการควบคุมอาวุธ หรือขีปนาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในโลก เพราะวาจาวาทศิลป์โวหารมันคืออาวุธ ที่จะใช้รักษาสันติสุขของโลกก็ได้ ก่อสงครามโลกก็ได้อยู่ที่ตัวท่าน ถ้าอาวุธอยู่ในมือโจรมันคือศาสตราที่ประหัตประหาร แต่ถ้าอาวุธอยู่ในมือของคนที่มีคุณธรรมมันคือผู้ที่สร้างสันติสุข ดังนั้นฝึกพูดแล้วอย่าใช้โวหารอย่าใช้วาทศิลป์เอาเปรียบผู้อื่น อย่าใช้โวหารอย่าใช้วาทศิลป์ศิลปะการจูงใจทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน โปรดจำไว้นะครับน้ำคำเราคือน้ำมนต์ ถ้าตราบใดเราตระหนักเสมอว่าน้ำคำเราคือน้ำมนต์แล้วเราก็ เราจะเปล่งแต่คำที่ดีงามออกไป ตราบใดที่เราคิดทำร้ายผู้อื่นเพียงน้อยนิดด้วยคำพูดของเราทั้งต่อหน้าและลับหลังคน ผมเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะเป็นบูมเมอแรงกลับมาย้อนกลับทำร้ายตัวผู้พูดอย่างแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น จงใช้ภาษาดอกไม้ปิยวาจากับทุกคน เช่นกันครับ ผลแห่งกรรมชั่วย้อนกลับมาเร็วและแรงฉันใดผลแห่งกรรมดีก็ย้อนกลับมาเร็วและแรงฉันนั้นผมไม่เชื่อว่ากรรมดีมันหนักตอบสนองช้าไม่จริง ทำความชั่วเราได้รับกรรมหนักแค่ไหนทำกรรมดีเราก็จะได้รับกรรมดีมากมายเท่านั้นเช่นกัน ผมเชื่อจริงๆและเป็นอย่างนั้นจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการมอบความสุข ให้กับคนอื่น อย่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น สำหรับผมแล้วจะขอเป็นครูอย่างเช่นที่น้อง รัศมนบอกว่าคุณครูทั้งสอง ผมชอบคำนี้ครับ และผมคงไม่ใช่ครูหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอย่างนี้ไปตลอดแน่นะ นี่ก็ใกล้ๆหกใกล้ๆหกสิบแล้วนะ แต่ว่าไงไม่รู้นะสังขารมันไม่ยอมแก่นะ ช่วยไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่าวันหนึ่งในในอนาคตผมคงเป็นครูผู้เฒ่าแหละ เป็นคนแก่คนหนึ่ง แล้ววันนั้นผมไม่ต้องการชื่อเสียงว่า The Best จะโด่งดังแค่ไหน แต่ผมอยากจะเห็นตัวเองมองกลับมาในอดีต แล้ว เห็นผลงาน ที่สวยงาม เห็นประติมากรรมที่ยอดเยี่ยม ได้ยินเสียงแต่เสียงที่เป็นปิยวาจาของเหล่าลูกศิษย์ The Best สร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติให้รุ่งเรือง ชั่วลูกชั่วหลาน ผมขอเป็นคนธรรมดา ขอเป็นคนธรรมดา ขอเป็นพื้นปัตตภีที่ต่ำต้อย เพื่อคอยบ่มต้นกล้า สู่ป่าใหญ่ ขอเป็นหยาดพิรุณที่โปรยปราย ทอดทิ้งกายสู่มหานาทีกว้าง ขอเป็นตมต่ำติดอยู่ใต้หนอง ช่วยประคองบัวน้อยลอยกระจ่าง ขอเป็นครูผู้เฒ่าเป็นเงาจาง อยู่เบื้องหลังสร้างสัตตะธีรชน ท่านผู้มีเกียรติครับ อนาคตผมจะเป็นคนแก่นะ แต่ผมจะไม่แก่แบบเดียวดายครับ ผมจะมีคนมายืนเคียงข้างผม แต่ผมคงไม่เคยเห็นเธอแก่ เพราะเธอจะเป็นนางฟ้าของผมตลอดเวลา จากวันที่มืดมนวันนั้นเราทั้งสองฝ่าฟันอุปสรรคมาถึงวันนี้ชีวิตเรามีความโชติช่วง หัวใจเรายังคงสว่างไสว ไฟแห่งความโชติช่วงในหัวใจเราไม่ได้สว่างขึ้น แต่เชื้อไฟที่จะทำให้ไฟนั้นสว่างนั้นกลับมีพลังมากขึ้นจนเรามีความเชื่อมั่นว่าไฟในดวงใจเรานั้นจะไม่มีวันดับมอดแม้วันที่ร่างกายเราจมสู่ปัตตภีไปแล้ว และเธอผู้นี้จะยังคงอยู่ในหัวใจผมไม่มีวันเสื่อมคลายขอเชิญพบกับอาจารย์อาริสาบัวแสงธรรมครับ